คราวนี้นะคะเสื้อตัวที่สองเนี่ยสีขาวเนี่ยครูก็ได้แปลงแบบจากแบบธรรมดาเมื่อกี้ เป็นเพิ่มลายเข้ามา อันนี้ก็ครูแปลงแบบเป็นการเพิ่มลายเข้ามาตรงแขนเสื้อ นะคะเมื่อกี้มันเป็นแบบตรงๆธรรมดาใช่ไหมคราวนี้ครูก็จะเพิ่มลายเข้ามาตรงแขนเสื้อตรงนี้ นะคะเพิ่มลายตรงแขนเสื้อไม่พอครูก็จะเพิ่มตรง ช่วงปลายเสื้อ ก็เป็นลายเดียวกันกับแขนเสื้อ นะคะเห็นไหมปลายเสื้อจะเป็นลายแบบนี้ อ่าแขนเสื้อก็จะเป็น สามส่วนแล้วครูก็จะทำลายแบบนี้ นะคะคราวนี้ครูจะมาสอนตอนที่เชื่อมลาย เสื้อ แขนเสื้อกับตัวเสื้อนี้เหมือนกันเลยนะครูก็จะสอนแต่เฉพาะ เอาช่วงแขนเสื้อแล้วกันอันนี้มันจะเป็นเดิมๆนะคะอันนี้มันจะเป็นเดิมๆเนาะถ้าสมมติว่าเหมือนตัวสีเหลืองนั้นเราก็จะต่อตรงๆธรรมดาแต่ เราจะแปลงลายเป็นแบบนี้ อ้าวเอาลายนี้เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ก่อนอื่นก็คือว่าเราจะต้องถักให้ได้ตัวนี้ให้ได้ความยาวของแขนเสื้อเป็นที่ต้องการก่อนแล้วเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะเชื่อมลายจากช่อดอกไม้ตรงนี้เป็นตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ถักลายช่อดอกไม้ซึ่งเป็นลายอ่าซึ่งเป็น ลายเดิมของตัวเสื้อนะคะเราก็ถักความยาวของตัวเสื้อเป็นเอ๊ะถักความยาวของแขนเสื้อเป็นที่ต้องการ นะคะ ในที่นี้ครูต่อออกมาห้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะหลังจากที่เราได้ความยาวของตัวเสื้อเป็นที่ต้องการแล้วเราก็จะจบที่ลายตรงนี้นะ อ่ะ นะคะสำหรับลายช่อดอกไม้เราจะจบอยู่ที่ตรงนี้แล้วเราก็จะต่อ ชายเป็นอีกลายเป็นลายนี้ นะคะเราจะต่อชายเสื้อหรือชาย แขนเสื้อเป็นลายนี้ วิธีการต่อ วิธีการเชื่อมลายนะคะ อ่ะเราจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ หลังจากนั้น ให้เราขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนี้มันจะแทนพอหนึ่งคอหนึ่งขา ต่อด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงเหมือนเดิมค่ะ ลงมาช่องนี้ ต่อโซ่ห้า ช่องถัดไป ต่อโซ่ห้า ช่องถัดมา โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงนี้ โซ่ห้า ลงช่องถัดมา สิ่งที่ครูกำลังจะอธิบายก็คือว่า เราทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เพียงเพียงแต่เราเปลี่ยนโซ่นะคะ ตรงนี้ มันจะเป็นโซ่เจ็ดใช่ไหมเพราะโซ่สามแทนพอหนึ่งคอแล้วก็ต่อด้วยโซ่สี่มันเลยเป็นโซ่เจ็ด นะคะถ้าเป็นลักษณะของลายดอกธรรมดา ตรงนี้มันจะเป็นโซ่สาม แต่เราจะแปลงเป็นโซ่ห้า โซ่สามสองช่องใช่ไหมเราก็แปลงเป็นโซ่ห้าสองช่อง ตามด้วยโซ่ห้าแล้วก็พอหนึ่งคอโซ่ห้าเห็นไหมว่าจำนวนโซ่มันเปลี่ยน อ่ะถักให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ใช้โซ่ห้าแต่วิธีการลงเหมือนเดิม อ่ะแถวนี้นะคะเราก็จะถักแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่นะคะ เราถักมาเราจะจบแถวลงด้วยโซ่ห้า นะคะนับไอ้นี่ไปหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม อ่ะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะให้เราโซ่ห้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อโซ่ห้าไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า ลงทุกช่อง เราจะต่อโซ่ห้า ทั้งหมดสามแถว ถักมานะคะ เราจะถักโซ่ห้าทั้งหมดสามแถวนะคะหนึ่งสองสามเห็นไหม หลังจากนั้นนะคะเราจะขึ้น ตัวพอหนึ่งคอก่อนที่เราจะขึ้นนะ ให้เราล่นโซ่มาก่อนหนึ่งครั้ง เห็นไหมว่าโซ่มาอยู่ตรงนี้ล่นโดยวิธีการแทงลงไปพันขึ้นมานะคะแล้วก็ดึงออกไป มันก็จะอยู่ช่องนี้ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงไป หนึ่งครั้งนับโซ่สามด้วยก็เป็นสอง สาม สี่แล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงนี้ อ่ะลงไปเลย แล้วก็พอหนึ่งคอลงในช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ลงตรงนี้ เห็นนะคะว่าครูลงตรงไหน เราจะลงในช่องสี่ครั้ง แล้วก็จะลงตรงจุดนี้นะคะ อีกหนึ่งครั้งเป็นห้าครั้ง เราจะถักแบบนี้วนไป